จักสนุกเพราะว่ามันไม่พูดหาเอง
ครับสวัสดีพี่น้องชาวทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่องหนุ่มเอกการเกษตรครับผม มาดู คุณมันโต๊ะกะโลกหน่อยครับ นี่ครับ
คนฟันก็ไวใช่ไหม สามพันเหมือนกันนะ
รถลงไม่ได้นะ ต้องถอนเอาครับ
นี่มหาลัยเตรียมภาพถามแล้วนะไม่ได้
ครับ รอยน้ำมันหนุนไปครับเนี่ย รอยน้ำมันหนุนไป ถึงนู้น
ไปอีกเดี๋ยวจะจับไปแล้ว
อันนี้ต้อง
มหาลัยปีแล้วก็
เอาออกก่อนครับมันใกล้ทางครับ ตกกะโหลก
ได้เขียนยัง
ก็รู้จักหาคนก็ไม่ลำบากเท่าเขาดอก
เนาะ เวลานั่นน่ะเอาคนหลายๆเลยเราก็มีหมู่พูด
ปีนี้ฝน
เนี่ย ไอ้พวกที่
ตกหลายครับ
พูดไทยอย่างเขาทำกันนี่นะ
เออเออน่ะเนาะ มันจะได้ทันตกละโลกเนาะ
จะทันฝ่าทันฝน
จะทีหลายเลยเนาะ นี่ว่าแต่เงินจะมัด
ที่ ที่ยนมือเลย
เอาละ เอาละ
มันก็เฉลี่ยก็พอๆกันแล้วเจ้าของทำกันสิบวัน
เอาละ
นั่นแหละหลายวัน
จ้าเอ
<laughs> นี่ ยังไหวอยู่ครับตอนนี้ <laughs> ยังไหวอยู่
จะถ่ายเห็นข้างหลังแดงมันมีตะคน
ชูนิ้วให้กล้องเกษตรเอ็ดนะ ทั่วโลกนั่นน่ะ
แน่ อืม
เออมันก่อน
เห็นเลย
แล้วก็เอาเข่งกับล้างน้ำครับ โยนล้างน้ำมันหนัก
ต้องล้างก่อน
อันนี้เต็มเลย
บอกแล้วทำตามสิ่งแวดล้อมว่าไง
เกษตรทุกอย่าง
ฝนตกแล้วก็ฉาย
ไปตามธรรมชาติ
ดินแล้วก็ขายได้
ธรรมชาติทำตามธรรมชาติเนี่ยธรรมชาติลงโทษนะ
ไปเรื่อยๆเหมือนรถขายโอ่งนะครับ
<laughs>
ทำตามธรรมชาติ
ธรรมชาติลงโทษ
ทำตามคนใช้ชาติทำตามธรรมชาติ
ธรรมชาติอ้าวพักน้อยดูนี่
เรามีสะพานเขื่อนลำมูลจ้า
มีสะพาน
เอ็ด รักชาติ ทำตามธรรมชาติ
อ่าล่างเขาตัวเบาๆสักหน่อยเนี่ย
คนใช้ชาติ
นะครับ
ก็คือทหาร
นี่สะพานข้ามแม่น้ำมูลนะนี่สะพาน
ล่างขาล่างขา
เราทำไปทำมาประมาณ
เนี่ยมันเป็นมันเป็นร่องน้ำอ่ะเนี่ย
เราทำไปทำมาประมาณกี่เที่ยววันวัน
โอ้หลงปลาเลยมีปลาด้วย
แปลก
เสียง บอกมีปลาด้วยเอสบอก
เนี่ย
เนี่ยล่าง
ต้องล้างเข่งก่อน
โอ้
ถ้างั้นนัก
โรงเรียนมาจกกุดหนองเหรอ
แล้วก็ให้ดูหัวมันครับ
เอาไว้ล้างขิด
เนี่ยล่าง
นี่ครับโอ้โห
ยาวออกทางหนองอีก
มีแต่ดินครับ
แล้วทางยืนเราก็มีน้ำล้างมือด้วยครับที่ถ่ายได้ น้ำล้างมือก็มีครับ
น้ำล้างมือครับ อยู่บนทาง
อยู่บนทาง
น้ำรับมีดครับ
อยู่บนทางก็มี
นี่ครับ
เขาบ่อนะเพื่อนเราก็
เห็นทางเรา
เพื่อนเขาก็ลงบ่อ
จะยืดครับ
อืม
เอาคมนะไม่ใช่เอาขาว
ได้หลายคันแล้ว
ตอนตอนเป็นพระเนี่ยเนาะเดี๋ยวเขามาบ้านโอ้ด่าด่าพี่ตาไปดู
ครับ มาแล้วครับฝน
ด่าพระเลยที่บ้านนี่ดิ
มาแล้ว
ด่าใครเหรอด่าเมียนี่
อืมด่า
ลงเม็ดแล้ว
น้องว่าน้องว่าไปว่านั่งที่โน่น นี่นั่งอยู่พอเข้าอ่ะไปตั้งนาทำไมมันนอกตั้งนาดูถึงผ้านี่แหละน้องว่า
ตกอีกแล้ว
เป็นพระน่ะ
ไม่รู้จะ
ไปซื้อของ
เสร็จทันหรือเปล่านะครับ
แม่เยกระดาษอย่างนี้จะเป็นพระอะไร
ไม่ใช่ด่าทำไมนะ
อืม
เขามาด่าเมียนี่
เขามาด่าเมียว่าเมียนั่งอยู่โน่น
อืม
หาย
พามาดู บรรยากาศ
ไม่ได้บ้าง
ครับ ดูทรงแล้วเหมือน จะแรงนะครับ ฝน
ตัวหนึ่งตั้งม้วน
ทางก็นวมนะครับ
ผมไม่รู้เรามากเลยนะเดี๋ยว เอาใกล้ๆอย่างนี้ก็ได้แล้ว
เนี่ยครับรอย
เพราะว่าไม่ตามดูแล้วมันไม่ได้กินเลยหรอก
รอยตรงนี้รอยไถมาถึงทางนะครับแต่ว่ารอย หน้ามันแรงครับ พัดขาดมาเลยครับ พัดขาดเป็นร่องน้ำเลย
หวานไม่ขาด หวานมันขังโอ้
ครับ ฝน มาแล้ว ครับ ลดลงไม่ได้ต้องถอนเอาแบบนี้ครับ
โอ้ยมันยัง เต็มแผ่นดินเลย
จะตึงๆหน่อย
เดือนสามเดือนสี่
ง่ายหอบแดกแล้ว ตายแล้ว
มันจะเน่าไหม ไม่น่าดอก แต่ตอนกูไถ กูน่ะตกหลุมดูเลย
ครับ นี่ครับ หัวมันเจ็ดเดือนครับ
ตอนกูติดขาด
ยกยกขาไม่ถึง
แบกอยู่คนเดียวครับ คอก
แบกมือแบกนี่นะ
คอกมอกเลย
มือแบกครับ
<laughs> ได้หลายคันแล้ว ครึ่งรถแล้ว
เดี๋ยว ถ้าเกษตรศาสตร์ก็ตายแค่นี้ อืม แค่นี้แหละถ้าเกษตรศาสตร์
มือแบกมือแบก
มือแบก
ดูเถอะ ยังได้เห็นไปขุดมันกูก็ ถ่ายรูปลงนี่
อันนี้ลูกก็สี ลูกละอย่าง
ครับ ทางแบกก็ลงไปครึ่งขานะ
อะไร
ไม่ต้องไม่ต้องซักเลยเนี่ย
แต่กูที่กูนี่ใส่ขาสั่นมาเนี่ย
อาบน้ำมาเลยเนาะอาบน้ำไปจังนี่
เดี๋ยวไปนอนก็ใส่ได้นะ
ไปเรื่อยๆกันครับไปบนรถขายโอ่งอ่ะแหละ
ไปเรื่อยๆ โอ้โหสภาพ ดูไม่ได้ <laughs> ดูไม่ได้เลย ไปถึงบ้านก็นอนชุดนี้แล้วไม่ต้องอาบน้ำแล้ว
ตอนนี้ก็เริ่มจะนึกเห็นโทรทัศน์พัดลมเลยล่ะ
แม่ของไอ้ ของไอ้เววเลยแปดเก้าหัวดีแท้ๆที่ตาน้องทางน่ะ ใบงิดตั้งแต่น้อย
อันนั้นอันที่ว่าเช่าไอ้กำนันหมดอะเนี่ยไอ้หมวดอะเนี่ย
เออ เออ
เออ เอาละล้างเข่งนี้แหละ
หนัก
ล้างเข่งนี้แหละเนี่ย
หัวยิกตั้งแต่น้อยรุ่นก็ไปทำแขกทิ้งเลย เห็นมันจบแม่หัว
ต้องล้างเข่งก่อน <laughs> นักโคตร
มีแต่น้ำล้างเข่งแต่ไม่มีน้ำล้างคอครับ ท่านผู้ชม
น้ำมันน้อย
น้ำล้างโถม
แล้วก็โดดบ่อเดี๋ยวน้ำล้างคอ
อืมพวกเรื่องหัวก็ไม่เอาใบหมันยังไงเนาะสบายเลยเนาะ
น้ำยังหางเลยครับ
เจ็ดเดือนกว่า
น้ำยังขัง
เจ็ดเดือนกว่า กระดากระดาเดือนแปด
ได้หลายครับ โอเคครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มเอสการเกษตรด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ